จ้ำเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจจะทำให้คุณหิวจนน้ำลายแตก จะมัวรออะไรครับ รีบไปหามาแดก เนื้อหาวิดีโอนี้อาจจะมีคำหยาบคาย ควรมีผู้ใหญ่นั่งดูด้วยสัก10-20 คน
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราถะโหล่โถ่ดากช่วงกินแหลกแดกยั่วจ้า กับเมนูนี่เลยยำมะม่วงปูม้าสุก ส่วนผสมก็จะมีมะม่วงนะจ๊ะยั่วๆแล้วก็ปลากรอบแล้วก็ถั่วแล้วก็ปูม้าสุกยั่วๆจ้า
แอมด้วย
แคบหมูเลยจ้านี่
ไม่รอแล้วนะจ๊ะ สวบเลย
ที่สำคัญ
โกย
เราใส่น้ำปลาร้าด้วยจ้า แมลงวันรบกวนมากเลยปลาร้าที่ไร
อือหือ
ตัวอะไรเนี่ย นี่จ้า
ข้าวหมูกรอบๆ
แคบหมูกรอบๆนี่จ้าปูม้านี่เลยจ้า
<laughs>
เนื้อเน้นๆ
มีแต่เนื้อ <laughs> ม่วงไปเลยหมด เฮ้ย ลืมข้าวเหนียว
อ้าว
ข้าวเหนียวปะ
อุ้ยอุ้ยล่วง
เหมือนเดิม ข้าวเหนียว10 บาท โอ้
สำหรับแคบหมู กรอบมากเลย
โอ้โหไปทางไหนก็เจอแต่ปู
ประกอบนี่
สดน้ำ โอ้โหสดสด
อันนี้สองถุง สองถุงโอ้โห200 บาท จ้วงเลยจ้าจ้วงเข้าไป เราแบบ ใส่น้ำปลาร้าไปด้วยอะเพิ่มความนัว มะม่วงนี่สวนเราเองใช่ไหมทิว
สอนเราเอง
น้ำหมกม้าสีทอง เอามาสับเพิ่ม จำไว้ให้ทิว
อร่อยแต่ปู
มันก็ได้ของหนูแล้ว กินไม่เป็นสุขได้นะ แมลงวัน
จ้ำเลย
ที่ไม่ตักไปเลยนี่แบบไม่กินหอมนะ มะเขือเทศ ชิว มะเขือเทศ
ถ้า น้ำยังแซ่บ น้ำอ่ะ
เนี่ยน้ำยั่วๆน้ำปลาร้า เดี๋ยว
จ้ำเบะ
อร่อยอร่อย
นัวมาก
ในขณะที่พี่ฝ้าย กินมะม่วงกับปลากรอบแล้วก็ถั่ว พี่ทิวก็จำไม่หยุดเลยจ้ายำปูม้ากินแต่ปูม้าอย่างเดียวจ้า
ฟินจัด
วิธีการกิน คือเราต้องกินปูให้หมดก่อนนะแล้วค่อยมากินมะม่วงทีหลัง <laughs>
จ้ำอ่ะ ใส่ถั่วเยอะมาก ในกล้ามไง
กล้ามเนื้ออร่อยครับ เขา ทุบเนื้อมาแล้วเนี่ยเนื้อเนี่ย
ปลากรอบ กลางแล้วออก เดี๋ยวติดคอ
แค่หมูกรอบอ่ะ
นุ่มมาก กุ้งแห้งตัวใหญ่นะ
ดู เนื้อปูทุกคน
ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะ ปูก็หมดไปแล้วนะ
ยังไม่หมดนะ
เหลือกุ้งแห้งนี่ตัวเริ่ม
เนื้อปู ฟังเสียงแคบหมูแคบหมูกรอบกรอบ
เสียงเงียบปิ๊บ
เสียงแมลงวัน
กุ้งอร่อยนะ เอาบักฮาเนี่ย
กูสิแดก ไปวะ อยากใส่เดียวกับแมลงวันนะ
กุ้ง
ถั่วเยอะ
เรียบร้อยหมด <laughs> ปูก็หมด <laughs> จะกรอบมาก เงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บ เงียบเหมือนเดิม ครับหมูกรอบกรอบ
คลิปหน้ากินอะไรดิ
คลิปหน้ากินอะไรดีเม้นหน่อยนะเม้นหน่อยเม้นหน่อยนะ สำหรับวันนี้ ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อ
เดี๋ยวมีเพจนะครับเพจถะโหล่โถ่ดากแฟนเพจนะครับผมเข้าไปดูได้
อ๋อ ช่วยทุกคนแบบ ฝากด้วยนะ เราจะได้มีเวลาทำคลิปต่อไปกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย